ในคืนที่ฝนพรำมีลมแรงจนสิปิว จอยนอนเบิ่งซีรีส์จีนแคมปองเอี้ยม
ที่จริงแล้วผมเป็นเทวดาที่ลงมาผ่านด่านเคราะห์เพราะทำอะไรผิดบางอย่างนี่ล่ะ
เอ๊ะบางที่เฮาก็อาจสิเป็นเทวดา ที่ลงมาผ่านด่านเคราะห์ก็ได้เด้ <laughs> ชีวิตอีหยังมันสิเศร้าปานซีรีส์จีนขนาดนี้ จากที่เคยเป็นคนหนูอยู่สบาย ครอบครัวกลับล่มละลาย เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยก็เลี้ยงบ่เกิดหมู่เพื่อนจากที่เคยไปหามาแวก็บ่เห็นหอนเงาและห้อยตีน และบ่ต้องถามเรื่องแผนนะ มันหนีไปตั้งแต่มื้อนั่นแล้ว มื้อที่กูตกอับมา
คุณหนูจ่อยคะ คุณพ่อคุณแม่ให้ตามไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ
ได้เลยครับ เฮ้อเบื่อชีวิตว่าสิลงเฮือนไปกินข้าวซื่อๆก็ใช้เวลาลงลิฟต์มักดนๆด้วยความที่บ้านรวยแฮงมีเศร้ากว่าซันก็เลยต้องใช้เวลาลงดนกว่าคนทั่วไปหน่อยนึงป๊าป๊ามาม่าครับผมอยากปรึกษาหน่อยนึงจอยบ่อยากใส่เงินไปวันๆสองวันจอยอยากมาบริหารเวียกช่วยพ่อแม่
โอ้พอดีใจขนาดไหนที่ได้ยินลูกสุดที่ฮักเว้าแบบนี้
เลิศค่ะลูก มื้ออื่นลูกเข้าบริษัทเลยเด้อ ตอนนี้บริษัทเราเฮ็ดหลายอย่างมาก ได้คุณลูกมาช่วยก็ดีแล้ว ตอนเช้าจอยได้เข้าไปบริษัทเพื่อบริหารงาน ทำงานไม่เท่าไหร่ จอยก็ได้ค้นพบว่ามีคนโกงบริษัท
โอ้ไม่ ตอนนี้มีคนโกงบริษัทกู โอ้ไม่นะป้าป้ามาม่าบริษัทพวกเฮาสิเจ๊งแล้ว
จอยรีบวิ่งไปหาป๊าป๊าหม่าม้าพอไปถึงไม่ทันไรป๊าป๊าก็ได้พูดกับจอยว่า
จอยลูกมาหาพ่อก็ดีแล้ว ตอนนี้บริษัทของพ่อเจ๊งแล้ว
จอยและหม่าม้าได้รู้ว่าบริษัทของเขาเจ๊งแล้ว จอยและครอบครัวก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านนอก อยู่กระตูบน้อยๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ใช้ชีวิตอดๆอยากๆไปวันๆ ผ่านไปหลายเดือนด้วยความที่เคยอยู่สนุกสุขสบาย คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ตรอมใจตุยจากจอยไป จอยมีความคิดอยากตามป๊าป๊าหม่าม้าไป แต่นึกขึ้นได้ว่ามีคนที่ลำบากกว่าเขา จอยได้ตั้งใจทำมาหากินทุกอย่าง งานหนักไม่เอา งานเบาสู้ตาย จอยขายทั้งผัก ขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นงานหลัก
เฮ้กายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้ถ้าไผต้องการเสื้อผ้ามือสองงามๆใส่แล้วดูดีมีระดับดูดซับดูดสาวดูดเบาให้มาทางนี้ อย่าเผาเลื่อนหนีเลื่อนกายไผที่แซ่เป็นคนทำเอ็ดหับไปเลยสลิมมือสองยี่ห้อกาสร้างผ่านการใช้งานมาสามปีสีบ่เคยตกบ่เคยขาดนะเพื่อนนะลูกค้าทานใดแซ่พิมพ์คำว่าแซ่มาขอหัวใจรั่วๆนะครับขอหัวใจแน่ ไผสิเป็นผู้โชคดีแอดมินปักหมุดเลย
กระปอมก้า เสี่ยวแอดมินคนเดียวที่เหลืออยู่ของจ่อย
ปักแล้วได้แล้ว ชื่ออันนางหบเหบพีโอบีปอบ
หานามสกุลหยังนะ
พีโอบีปอบ
โอ้ยหมดละบ่นามสกุลนะเอาเอาได้เป็นผู้โชคดีไป โชคดีแล้วก็อย่าลืมเบอร์โทรบอลส่งในเด้อ
ในมื้อหนึ่ง จ่อยได้เข้าไปในเมืองเพื่อหาของมาขาย แต่ตาก็เหลือบไปเห็นหมู่ไฮโซที่เคยลิ้นนำกันตอนยังน้อย
เอ้าคุณหนูจอย เป็นจังไดมาจังไดคือจอยสมซื่อแท้หนอเดี๋ยวนี้ ว่าแต่โตอยู่ไสเดี๋ยวนี้ครอบครัวเจ้าตกอับต้องไปอยู่บ้านนอกให้เฮาช่วยบ่
ครอบครัวพวกเจ้าอยู่ดีกินดีก็ดีใจนำอย่าพาหัวขอนข่อยเด้อเพราะอนาคตน่ะบ่มีไผซองเห็นซุมื้อนี้หาเงินใส่เองบ่ได้ขอไผเด้อ
เฮ้อๆๆหยอกน้อยหนึงก็บ่ได้น้อคุณหนูตกอับ
แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่จ่อยกำลังเบิ่งซีรีส์จีนอยู่
เอ๊ะหรือว่าเราต้องไปหาบูชาโศกเสริมดวงบ่น้อชีวิตคือสิดีขึ้นมื้ออื่นชวนมากระปอมกล้าไปวัดดีกว่า
ตอนเช้าจ่อยและกระปอมก้าได้ไปวัด ครูบาได้เอาสิ่งหนึ่งให้จ่อย เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆ
ยื่นมือมาโยม เจ้าหมดเวรหมดกรรมแล้ว ให้เจ้าเอากล่องนี้ไปเปิดอยู่เฮือนเด้อ
จ่อยได้แปลกใจในสิ่งที่ครูบาบอก แต่จ่อยก็ไม่ได้ถาม พอเมือเฮือน จ่อยก็ได้ทำตามที่ครูบาบอก จ่อยได้เปิดกล่องไม้ที่ครูบามอบให้ พอเปิดออกก็มีแสงสว่างขึ้น มีลมแรงคือสิปลิวนี่แหละ ที่จริงแล้วกล่องที่ครูบาให้คือกล่องทะลุมิติขึ้นสวรรค์ จ่อยได้จับแขนกระปอมก้าทะลุมิติขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน พวกเขาทั้งสองได้ตกใจกับทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม เต็มไปด้วยดอกไม้และนกหนู เอ่อ คือสิบ่มีหนูดอกอยู่เทิงสวรรค์
กระป้อมกานี่เฮาอยู่ไสนี่คืองามแบบในฝันเลย หรือว่านี่แม่นสวรรค์
หรือว่านี่แม่นสวรรค์
เฮาตายบ่หรือว่าแนวใดเนี่ย
บ่ติ
บ่ตาย
บ่น่าสิมาอยู่สวรรค์ดอกถ้าเฮาตายน่ะ
จู่ๆก็มีเทวดาลอยมา
มาละบ่ท่านเป็นเทวดาที่ไปผ่านด่านเคราะห์อยู่โลกมนุษย์ แต่เดี๋ยวนะ ตอนไปก็ไปคนเดียว มาสองได้จังได
ข่อยบ่อยากเชื่อในสิ่งที่ท่านบอกเลย
ท่านอาจจะไม่เชื่อข้าจะคืนความทรงจำให้เจ้า
และแล้วเขาก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดในสวรรค์ จ่อยเป็นเทวดาน้อยองค์หนึ่งที่มีหน้าตาอันหล่อเหลา มีเสน่ห์มากมาย จนเฮ็ดให้นางฟ้ามามักอย่างหลวงหลาย เกิดการต่อสู้กันในหมู่นางฟ้า หัวหน้าเทวดาเลยให้จ่อยมีความผิด โทษฐานหน้าตาดีเกินไป จ่อยต้องลงไปผ่านด่านเคราะห์อันบอบบางที่โลกมนุษย์
ว่าแล้วนะ เรื่องมันต้องแม่นแนวนี้ แล้วมากอันนี้แด้
ประตูมิติเปิดซาวปีเทื่อหนึ่ง มีทางเดียวที่จะลงไปโลกมนุษย์ได้ ไปกดเงินซื้อน้ำมันใส่ยนต์เพื่อลงไปส่งบักอันนี้อยู่โลกมนุษย์ หรือสิใช้ชีวิตหลิ้นๆอยู่เทิงสวรรค์จักซาวปี
ความคิดดี
และแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข จบบริบูรณ์